KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิกๆ
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่าวาซาบิหลอดไม่ได้ทำมาจากวาซาบิ แฟนๆซูชิและซาซิมิน่าจะคุ้นเคยกับวาซาบิกันดีอยู่แล้วนะคะ เครื่องปรุงรสที่มีเอกลักษณ์นี้ได้สร้างความทรงจำตั้งแต่ในวินาทีแรกที่ได้กินให้กับใครหลายๆคน ชนิดที่แบบว่าลืมกันไม่ลงเลยทีเดียว ใครที่ไม่ทันระวังใส่เยอะจนเกินไป ทำเอาน้ำหูน้ำตาไหล เป็นรสสัมผัสที่ไม่เชิงว่าเผ็ดเหมือนพริก ไม่ร้อนฉุนเหมือนพริกไทย แต่กลับแสบขึ้นจมูก บางคนถึงกับรู้สึกปี๊ดออกหูเลยก็มีวาซาบิเป็นพืชตระกูลกะหล่ำและบรอกโคลีค่ะ จะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่เย็นและก็ความชื้นสูง ส่วนที่เรากินคือส่วนของลำต้น ชาวญี่ปุ่นจะนิยมนำมาฝนกับฟันปลาฉลาม จนได้เป็นเนื้อครีมสีเขียว ไว้กินกับปลาดิบ หรือใส่ในซุปโซบะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ในเนื้อต้นของวาซาบิ มีสารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าอัลลิลิโซไทไซยาเนต สารตัวนี้นะคะมีอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ของพืชชนิดนี้โดยธรรมชาติแล้วมันจะไม่มีกลิ่น ไม่มีรส แต่เมื่อเซลล์ต้นวาซาบิถูกทำลายจากการฝน หรือว่ามีสัตว์มากัดลำต้น สารดังกล่าวจะแตกออกมาจากเซลล์และถูกย่อยด้วยเอนไซม์ในต้นวาซาบิเอง แล้วเปลี่ยนรูปเป็นน้ำมันมัสตาร์ดที่มีกลิ่นฉุน ซึ่งเป็นกลไกป้องกันตัวเองตามธรรมชาติของพืชตระกูลนี้ค่ะสารดังกล่าวเป็นสารระเหยง่าย วาซาบิที่ฝนใหม่ๆ จะยังคงรสชาติแสบฉุนไม่เกิน สิบห้า นาที แต่ว่าวาซาบิที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นตามร้านอาหารญี่ปุ่นโดยทั่วไป หรือวาซาบิแบบหลอด แบบผง พอกินแล้วยังคงรสชาติแสบฉุนได้นานนั้น เพราะมันเป็นวาซาบิเทียมค่ะ ไม่มีส่วนผสมของต้นวาซาบิอยู่เลย แต่มีส่วนประกอบของผงมัสตาร์ด ผงฮอสแรดิชแป้งและสีผสมอาหาร เวลาจะใช้ก็นำมาผสมน้ำเล็กน้อย จะได้เป็นครีมสีเขียว กลิ่นและรสชาติใกล้เคียงกับวาซาบิแท้ๆเลยค่ะ รู้แบบนี้แล้ว คนที่ไม่ชอบความฉุนออกหู ลองกินอาหารญี่ปุ่นที่เสิร์ฟคู่กับวาซาบิสดดูสักครั้งนะคะ เราอาจจะได้รสสัมผัสที่แตกต่างจากที่เคยกิน และ enjoy มากขึ้นกับการกินวาซาบิในครั้งต่อไปค่ะ
KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก